เตรียมสมองให้คิดเร็วแม่นยำที่ เปปทีนจีเนียส ดอท คอม
อ้วนลงพุงอันตราย ดูเพิ่มเติมที่ Facebook ลดพุงลดโรคจากสสส สารสกัดเมล็ดลำไย ลองกานอย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของลุยข่าวร้อนลำดับข่าวสำคัญให้คุณไม่ตกประเด็นก่อนนอนในวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้าปล้นร้านทองออโรราในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะคนร้ายใช้อาวุธปืนนะคะบุกปรีเข้าไปในห้างเพชรทองออโรราซึ่งเป็นร้านขายทองที่ตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีสาขาแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพนักงานหญิงของร้านบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะอายุประมาณ สามสิบ ปีสวมกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตผ้าร่มสีดำใส่หมวกแก๊ปกับแว่นตาสีดำอำพรางใบหน้าเดินปรีเข้ามาในร้านพร้อมกับชักปืนขึ้นยิงเพดานร้านข่มขู่จนทุกคนตื่นตระหนกจากนั้นคนร้ายก็บุกเข้ามากวาดเอาทองคำที่โชว์อยู่ในตู้ไปสองถาดนะคะคาดว่าน่าจะได้ทองคำไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทหรือคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทด้วยกันซึ่งในขณะเกิดเหตุนั้นก็มีลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อทองคำอยู่ในร้านด้วยเป็นชายหนึ่งคนหญิงสามคนคุณเกียรติศักดิ์ไทยสงฆ์ค่ะเป็นลูกค้าในขณะนั้นนะคะบอกว่าอยู่ๆพอคนร้ายเดินเข้ามาในร้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นเพดานคว้าถาดใส่ทองวิ่งหลบหนีไปเขาไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะเห็นว่าคนร้ายมีปืนอยู่ พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธำรงค่ะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเดินทางมาตรวจร้านที่เกิดเหตุนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วิทยาการตำรวจจังหวัดนนทบุรีเก็บหลักฐานลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายตามตู้กระจกอย่างละเอียดเพื่อไปเปรียบเทียบกับทะเบียนประวัติอาชญากรรมขณะที่ชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดค่ะก็เข้าตรวจสอบพื้นที่ทุกจุดเพื่อหาเบาะแสคนร้ายจากนั้นก็ยังเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดตรวจสอบลานจอดรถของห้างบิ๊กซีด้วยรปภ.ห้างบอกว่าเห็นคนร้ายมาคนเดียวค่ะก่อเหตุเสร็จแล้วก็วิ่งมาที่ลานจอดชั้นล่างใช้กุญแจไขประตูรถยนต์กระบะอีซูซุสีบรอนทองยังไม่ทราบทะเบียนนะคะหลบหนีไปล่าสุด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมาตำรวจปากเกร็ดก็ได้วิทยุแจ้งให้มีการวางกำลังสกัดแล้วแต่ว่ายังไม่พบรถของคนร้ายคันนี้เลยห้างเพชรทองออโรราสาขาแจ้งวัฒนะในห้างบิ๊กซีแห่งนี้เคยโดนคนร้ายบุกปล้นกวาดทองคำมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองปีก่อนนะคะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ และในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุทหารพรานยิงปะทะกับคนร้ายระหว่างบุกจู่โจมเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายทำให้มีทหารพรานได้รับบาดเจ็บสองนายและมีคนร้ายบาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ ทหารพรานได้สนธิกำลังกันเข้าไปตรวจสอบนะคะหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่แจ้งเบาะแสมาว่าเห็นชายแปลกหน้าต้องสงสัยสองคนกบดานอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งที่หมู่บ้านกูแบปูยูในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสชุดปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด จึงสนธิกำลังกับกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก รวม ห้าสิบ นายใช้กฎอัยการศึกจู่โจมตรวจค้นบ้านเป้าหมายสำคัญหนึ่งเป้าหมาย แต่ว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำกำลังเดินเท้าเข้าถึงบ้านพักที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วก็แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นชายฉกรรจ์จำนวนสองคนค่ะใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่จนต้องวิ่งหาที่กำบังสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจใช้อาวุธปืนประจำกายยิงปะทะกับคนร้ายเป็นระลอกระลอกนานกว่า สิบห้า นาทีภายในป่าสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านที่คนร้ายสองคนพยายามวิ่งหลบหนีการจับกุมหลังจากเสียงปืนสงบลงค่ะพบว่ามีทหารพรานถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสองนายทราบชื่อต่อมาคืออาสาสมัครทหารพรานแสงชัยแสงมณีอายุ ยี่สิบเก้า ปีถูกกระสุนปืนเข้าที่ขาขวาแขนขวาและตาตุ่มรวมสามนัด อีกคนคืออาสาสมัครทหารพรานอำรีดอแมอายุ สามสิบสี่ ปีถูกกระสุนปืนเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัดค่ะถูกนำตัวส่งรักษาอาการเบื้องต้นที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องก่อนส่งต่อโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ด้านคนร้ายค่ะมีถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะคะซึ่งพันโทอิสรารองผบ.กรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ได้นำกำลังร่วมกับจ่าสิบเอกอดิศรกงฉากหัวหน้าชุดร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งศูนย์ ออกไล่ล่าคนร้ายทั้งสองคนอยู่ในบริเวณป่าสวนยางที่รกทึบเพื่อที่จะจับตัวให้ได้ในคืนนี้ค่ะ ไปที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กเยาวชนและสตรีของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะตอนนี้กำลังเปิดโครงการเปิดค่ายเยาวชนสัมพันธ์ช่วงปิดเทอมเสริมสร้างความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กที่สำคัญโครงการนี้ก็จะช่วยป้องกันและลดปัญหาอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนได้ด้วยติดตามโครงการดีๆนี้จากคุณวัชราตาคำค่ะ
นกเป็นนกใช่ไหม นกบอกไก่เป็นอะไรลองทายดู
เด็กๆเหล่านี้กำลังช่วยกันร้องเพลงสันทนาการอย่างสนุกสนาน ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมในค่ายเยาวชนสัมพันธ์ ปลูกจิตสำนึกทำความดี ของกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี กองบัญชาการตำรวจนครบาล ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม ที่โรงเรียนวัดพระพลาชัย โดยมุ่งเน้นจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน ในช่วงปิดภาคเรียน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
หลังจากฝึกอบรมไปแล้วเด็กที่ผ่านการฝึกอบรมนะครับจะได้ตามวัตถุประสงค์ของเราก็คือหนึ่งเขาเป็นคนดีของสังคม เป็นคนที่รู้เท่าทันพิษภัยที่จะมาถึงตัวเขา ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ายเยาวชนสัมพันธ์เป็นภารกิจหนึ่งในมาตรการป้องกันไม่ให้มีการมั่วสุมติดเกมยาเสพติดและการรวมตัวกันแข่งขันรถจักรยานยนต์หรือกระทำความผิดลักษณะอื่นๆพันตำรวจโทสำเริงส่งเสียงรองผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีบอกว่าโครงการนี้จะจัดทั้งหมด เก้า รุ่น รุ่นละ สามร้อยยี่สิบ คน อบรมรุ่นละ สี่ วัน ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง สิบเอ็ด มิถุนายน โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กเยาวชนอายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี
ก็เนื้อหาที่เราทำการฝึกอบรมให้เด็กนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดย แฝงไว้ด้วยบทเพลงด้วยแล้วก็การบรรยาย
นอกจากนี้ยังปลูกฝังให้เด็กมีความกตัญญูให้ความรู้เกี่ยวกับการจราจรยาเสพติดและให้เด็กรู้เท่าทันการใช้อินเทอร์เน็ตการเอาตัวรอดจากคนร้ายการแจ้งข่าวให้ตำรวจทราบการสังเกตตำหนิและรูปพรรณคนร้ายเมื่อเกิดเหตุซึ่งเหล่าเด็กๆส่วนหนึ่งต่างยิ้มแย้มแจ่มใสสะท้อนสิ่งที่พวกเขาได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้
ที่มาอบรมในวันนี้เพราะว่าได้ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่ามีการเทคนิคใช้ยังไงอย่างเช่น การจัดระเบียบแถวให้เรามี ความระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการยาเสพติดแล้วก็รู้ว่า รู้ว่าเวลารู้ว่า ชนิดของถังดับเพลิงเป็นยังไงบ้าง
แล้วโดนทำโทษเนี่ย รู้สึกไงบ้างโดนทำโทษเนี่ยโดนพี่เลี้ยงทำโทษอะครับ
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากครับไม่ได้ประชดนะ
การจัดค่ายก็บทบาทของของพวกเราก็คือเป็นพี่เลี้ยงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็น วิทยากรจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งไม่ใช่ของกองสวัสดิภาพเด็กทั้งหมด จะจะรวมเป็นชุดเฉพาะกิจ โดยเลือกจากคนที่มี มีความสามารถทางด้านการเป็นวิทยากรของกองบัญชาการตำรวจนครบาลรวมประมาณยี่สิบห้าคนที่มาแต่ละรุ่นนะฮะ ก็ บางคนก็จะอยู่โรงพัก ครับบางคนก็อยู่ที่กองสวัสดิภาพเด็กมีกองสวัสดิภาพเด็กอยู่ประมาณห้าคน ดังนั้นก็อยู่ตามโรงพักต่างๆรวมการเฉพาะกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเรียกว่าทีมฝึกวิทยากรเยาวชนสัมพันธ์
เด็กที่เข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ละแวกนั้นและหลังเสร็จสิ้นโครงการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีก็จะขยายโครงการไปทุกบกน.เพื่อจัดกิจกรรมเสริมความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดีของสังคม ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ขอบคุณคุณวัชรานะคะช่วงนี้ไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันกับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ค่ะ
แปดนาฬิการวบมหาโจรโกยเสือเพ่นหลังตำรวจสัตหีบสืบภาพวงจรปิดเหตุการณ์กระชากสร้อยกลางหมู่บ้านเมื่อสัปดาห์ก่อนพร้อมผู้เสียหายอีกสี่รายสารภาพหาเงินซื้อยาบ้าเสพ เก้านาฬิกาเลขาธิการสมช.ปฏิเสธข่าวเจรจา บี อาร์ เอ็น สะดุดเพราะแกนนำไม่เข้าร่วมยืนยันพร้อมนำคณะออกเดินทางพรุ่งนี้ส่วนการขึ้นป้ายนครรัฐปัตตานีในพื้นที่เป็นแค่การแสดงความเห็นต่างเชื่อควบคุมสถานการณ์ได้ส่วนประเด็นที่ถูกจับตามากเป็นพิเศษคือกรอบหรือโครงสร้างการกระจายอำนาจการปกครองในรูปแบบเฉพาะที่เหมาะสมโดยเฉพาะรูปแบบ หก โมเดลของภาคประชาชนและสถานศึกษาตลอดจนนักวิชาการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ร่วมกันศึกษาอย่างจริงจัง
แบบแรกเนี่ยก็คือรูปแบบปัจจุบันก็คือสบต
ครับ
นะสบตซึ่งสบตมีแล้วการเป็นเป็นการบริหารแบบพิเศษอยู่แล้วนะฮะมีกฎหมายรองรับนะฮะมีโครงสร้าง
ครับ
การบริหารการจัดการรองรับเนี่ยก็เป็นรูปแบบที่เป็นแบบพิเศษนะฮะ ก็เป็นอย่างที่ปัจจุบันนี้แหละนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าหากคนพอใจในรูปแบบนี้นะฮะรูปแบบที่สองเนี่ยก็คือรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นทบวงนะทบวงการปกครอง
ครับ อือฮึครับ ครับครับ อืม ครับ
การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย หรือว่าทบวงการบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็จะมีลักษณะพิเศษคือว่าสบตเนี่ยยกฐานะเป็นกระทรวงหนึ่งกระทรวงเลยนะ
ครับ
มีรัฐมนตรีที่ดูแลที่เป็นรัฐมนตรีประจำกระทรวงเนี่ยหนึ่งคนนั่งอยู่ในครม.นะ แล้วก็ ในพื้นที่นี้ก็คือว่าเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการการปกครองการบริหารทั้งหมด
ครับ
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด
อืม
นะฮะจนถึงระดับล่างสุดจนถึงส่วนของเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเนี่ย รูปแบบที่สามเนี่ยมันก็จะเริ่มขยับออกไปอีก
ครับ
นิดนึงในแง่ว่ามีการ เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
นะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นการเลือกตั้งเนี่ยของ
ครับ
ประชาชนในแต่ละจังหวัด
ครับ
ของตัวเองนะในรูปแบบอันเนี้ยนะฮะมันก็จะมีอีกอีกแบบหนึ่งที่มันเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะคือการเลือกตั้งผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเรียกแบบสามนครนะฮะในชื่อโมเดลเนี่ยแบบสามนคร
อือฮึ ครับ อือฮึครับ อา
สามนครเนี่ยมันจะมี สองชั้นกับชั้นเดียว
ครับ อือฮึ
สองชั้นหมายความว่า มีการเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็จะมีชั้นย่อยๆแบบเดิม
ครับ อืม
ก็คืออบตเทศบาลอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็คือเนี่ยแบบสองชั้น
ครับ อืม ครับ
แต่เลือกตั้งผู้ว่าขึ้นมาอีกหนึ่งคน
ครับ
แบบที่สองคือชั้นเดียวชั้นเดียวนี่คือว่า
อืม
ก็คือเลือกตั้งผู้ว่าของแต่จังหวัดหรือผู้ว่าของมหานครไม่ใช่มหานครเลือกผู้ว่านครเนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึครับ
ก็จะเป็น ข้างล่างนี่คือจะเป็นเมืองกทมนะฮะก็คือมีสภาเขตมีต่างๆแต่จะไม่มีการปกครองท้องถิ่นจะย่อยอยู่ข้างใน
อือฮึ ครับ
นะฮะก็จะเป็นแบบชั้นเดียวนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เราเราศึกษามาจากหลายรูปแบบจากต่างประเทศมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะฮะจะมีแบบสองชั้นก็มีแบบชั้นเดียวก็มี
ครับ ครับ
อ่าซึ่งก็จะเป็นอันนี้คือ รูปแบบที่ที่สี่นะฮะ
ครับ
รูปแบบที่ห้าที่หกเนี่ย
ครับ
รูปแบบที่ห้าที่หกเนี่ยก็จะเป็นที่เราเรียกว่ามหานคร
ครับ
อันนี้เราเรียกว่ามหานครแล้ว
อือฮึครับ
คำว่ามหานคร หมายความว่าเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ของทั้งสามจังหวัดสี่อำเภอเป็นหนึ่งเขตใหญ่อาจจะเป็นมณฑลใหญ่อะไรก็ตามนะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นผู้ว่าซึ่งดูแลทั้งสามจังหวัดเลยนะคือเหมือนกับยุบเขตของจังหวัดออกไป นะแล้วก็ทำเหมือนกับแบบกทมนี่แหละนะฮะนะแต่ว่าเป็นเป็นเราถึงเรียกคำว่ามหานครนะฮะเราใช้คำว่ามหานครเพราะว่าจะเป็นการยุบรวมในพื้นที่เนี่ย
เก้านาฬิการองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่ายังไม่มีการกำหนดวันลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมปฏิเสธไม่ได้ไปพบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงเพราะไปท่องเที่ยวแม้อยากเจอใจจะขาดแต่ก็ไม่ได้เจอ สิบนาฬิกาสารพัดม็อบบุกทำเนียบชุมนุมกดดันรัฐบาลแพทย์ชนบทจุดยืนแข็งกร้าวรัฐมนตรีสาธารณสุขต้องลาออกอังคารหน้าแต่งดำมารวมตัวอีกครั้งตามสัญญา
ก็ได้ชี้แจงวันนี้ชัดเจนว่าไม่ได้มีการยกเลิกเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายนะครับ มีการปรับปรุงเฉพาะวิธีการจ่ายค่าตอบแทนให้เป็นผสมผสานกัน เพราะว่าอย่างไรก็ตามในบางพื้นที่นั้น อาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ทุรกันดารแล้วก็มีการปรับปรุง ซึ่งมันเป็นไปตามสภาพความเจริญ อย่างเช่นอำเภอบางอย่างอำเภอบางบัวทอง บางใหญ่อย่างนี้เราจะไปใส่ว่าเป็นพื้นที่ทุรกันดารคงไม่ใช่ หรือบางที่เราเราถือว่าเป็นพื้นที่เจริญแล้วแต่ปรากฏว่าก็ยังต้องมีเงินเข้าไปอุดหนุนอีกเพราะขาดแคลนบุคลากรที่ทางการแพทย์ที่ไปอยู่เช่นเกาะสมุยอย่างเงี้ยก็ต้องมีการปรับปรับปรุงให้สอดคล้องและเหมาะสม ผสมผสานกันระหว่างการเหมาจ่ายและการจ่ายตามพลังงาน เพื่อจุดประสงค์ให้คนล้างคนเหล่านี้ให้อยู่ในระบบ โดยมีค่าตอบแทนที่มากขึ้น และสามารถตอบต่อประชาชนได้ชัดเจนนะครับว่าประชาชนได้อะไรเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราจะเชิญผู้เกี่ยวข้องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ชนบท หรือว่ากลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สายอื่นเข้ามาคุยอีกทีว่าหลักเกณฑ์รายละเอียดปลีกย่อยจะทำอย่างไรเพื่อให้มันจบเรื่องนี้โดยเร็วและเป็นที่พอใจกันแล้วก็เริ่มเดินหน้าไปเพราะฉะนั้นหลักการในวันนี้ชัดเจนว่ามีการปรับปรุงเฉยๆไม่ได้มีการยกเลิกอันที่สองจุดประสงค์ทำเพื่อให้รั้งบุคลากรเหล่านี้อยู่ในอยู่ในวิชาชีพโดยการจ่ายเงินให้เพิ่มขึ้นจาก การมีเงินค่าตอบแทนตามพลังงานเพื่อให้ประชาชนยอมรับได้นะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเครือข่ายนักวิชาการสาธารณสุขขอความเป็นธรรมและให้รัฐบาลชี้แจงข้อมูลการพิจารณาบรรจุข้าราชการตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข กลุ่มที่สามองค์กรเครือข่ายสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการมาเรียกร้องให้รัฐบาลนำร่างการขอแก้กฎหมายกบข.เข้าสู่ครม.และขอให้แก้สูตรการคำนวณบำเหน็จบำนาญข้าราชการในมาตรา หกสิบสาม กลุ่มสุดท้ายสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจขสมก.มาเร่งให้รัฐบาลอนุมัติจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ที่เหลืออีก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันให้เสร็จเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดทุนของขสมก.สิบเอ็ดนาฬิกากรมควบคุมมลพิษตรวจพบฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานใน แปด จังหวัดภาคเหนือซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพคือเชียงรายเชียงใหม่ลำปางน่านลำพูนแพร่พะเยาโดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนปริมาณหมอกควันสูงสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีจังหวัดกาฬสินธุ์ประสบปัญหาภัยแล้งหลายพื้นที่วิกฤตหนักแหล่งน้ำแห้งขอดส่งผลให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคพร้อมเร่งขุดบ่อน้ำตามไร่นาเพื่อนำน้ำขึ้นมาใช้ประทังชีวิตจนกว่าจะถึงหน้าฝน สิบสองนาฬิกาเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ของกองทัพอากาศที่ใช้ลำเลียงทางยุทธวิธีและค้นหาช่วยเหลือเกิดเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องร่อนลงฉุกเฉินกลางทุ่งนาเมืองอุบลราชธานีโชคดีนักบินนำลงจอดได้อย่างปลอดภัย สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีประธานวิปฝ่ายค้านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เตรียมขุนพลฝ่ายค้าน หกสิบ คนถกร่างพรบกู้เงิน สองล้านล้านบาทชี้ไม่เหมาะสมกู้เงินมหาศาลห่วงจะกู้มาโกงหรือหาผลประโยชน์มิชอบส่อซ้ำรอยทุจริตรับจำนำข้าวทุกเมล็ด สิบสามนาฬิกากระทรวงสาธารณสุขส่งเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ที่ศูนย์พักพิงอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนผลการตรวจรักษาส่วนใหญ่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเครียดหลายรายมีอาการซึมเศร้า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีชาวบ้านย่านราชปรารภและประตูน้ำเดินทางมาประท้วงหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยเรียกร้องขอความชัดเจนกรณีการเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมบางกะปิมีนบุรี สิบสี่นาฬิกาตำรวจทหารจังหวัดปัตตานีสนธิกำลังเข้ารื้อป้ายผ้าหลังมีผู้ไม่หวังดีนำป้ายผ้าที่เขียนข้อความสันติภาพเอกภาพนครรัฐปัตตานีมาติดตามถนนในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีและอำเภอต่างๆของปัตตานีกว่า สามสิบเอ็ด จุดขณะที่นราธิวาสมีการแขวนป้ายผ้าทวงคืนรัฐปัตตานี สอง จุดคาดเชื่อมโยงกลุ่มที่ติดป้ายในปัตตานี สิบสี่นาฬิกา อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ปรีชาสุวรรณทัศน์บอกว่าร่างพรบกู้เงิน สองล้านล้านบาทที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาอาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ที่ว่าด้วยการจ่ายเงินของแผ่นดิน สิบห้านาฬิกาเด้งผู้กำกับขุนยวมพันตำรวจเอกนิตินาถวิทยาวุฒิกุลมาช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องจากไม่มีความพร้อมและไม่เข้าพื้นที่ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ศูนย์อพยพบ้านแม่สุรินทร์โดยฉับพลัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติรายงานสภาพอากาศร้อนในประเทศขณะนี้ยังไม่ถือว่าผิดปกติโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆคาดว่าร้อนมากที่สุดอยู่ในช่วงเดือนเมษายนโดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสพัฒน์เด้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกลับภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทคำรณวิทย์บอกทำใจไม่ยึดติดปฏิเสธการเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณต่อรองตำแหน่งที่ฮ่องกง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตัวแทนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียเข้าไปนั่งทำหน้าที่แทนรัฐบาลซีเรียในการประชุมสุดยอดกลุ่มสันนิบาตอาหรับครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่กรุงโดฮาของกาตาร์ในวันนี้ตามคำเชิญของชีคฮามัดบินคาลิฟาอัลธานีเอมีแห่งกาตาร์ซึ่งเป็นประธานในการประชุมเป็นเวลาสองวันนับเป็นการยกระดับความน่าเชื่อถือทางการทูตของกลุ่มกบฏที่ปัจจุบันกำลังสู้รบเพื่อโค่นล้มรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาอัสซาด สิบแปดนาฬิกาจีนและบราซิลร่วมลงนามในข้อตกลงการทำการค้ามูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ด้วยเงินตราสกุลท้องถิ่นในช่วงกลุ่มมหาอำนาจตลาดเกิดใหม่ ห้า ประเทศที่เรียกว่า บริกส์ พยายามที่จะลดการผูกติดกับสกุลเงินตราสกุลดอลลาร์ของสหรัฐหรือยูโรของกลุ่มสหภาพยุโรปในช่วงก่อนที่ บริกส์ จะมีการประชุมสุดยอดกันที่แอฟริกาใต้โดยกลุ่ม บริกส์ ประกอบด้วยจีน บราซิล อินเดีย รัสเซีย และแอฟริกาใต้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนักศึกษาไซปรัสหลายร้อยคนออกมาชุมนุมกันตามท้องถนนในกรุงนิโคเซียเมืองหลวงของประเทศวันนี้เพื่อประท้วงไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงเข้าอุ้มกิจการภาคการธนาคารของประเทศโดยกลุ่มยูโรโซนและกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านยูโร รวมถึงความไม่ชัดเจนในอนาคตของชีวิตพวกเขาเองผู้ประท้วงชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาก่อนจะย้ายมาที่ทำเนียบประธานาธิบดีหมดเวลาของลุยข่าวร้อนแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรายการในวันนี้นะคะพรุ่งนี้ลุยข่าวร้อนด้วยกันใหม่อีกครั้ง ห้าทุ่มสิบนาทีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ